ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับ เดี๋ยวนี้เปิดพระของ เอฟ ซี คร่าวๆนะครับเปิดพระ เอฟ ซี คร่าวๆเนื่องจากว่า เมื่อวานเนี่ยวันอาทิตย์ผมไม่ได้ ลงคลิปเลยนะครับเนื่องจากว่า ฝนตกนะตั้งแต่ช่วงบ่ายไปแล้วก็ครึ้มยาวไปเลยครับ จนถึง จนถึงเย็นเลยนะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปไว้ให้ เอฟ ซี ได้ชมเนื้อหานะครับวันนี้ผมเปิดพระมา อ่าเดี๋ยวผมเปิดมาสาม สามท่านน่ะ ผมเปิดมาสามท่านน่ะมีพระมาประมูล ด้วยนะครับหนึ่งองค์แหละแล้วก็ มี สายอนุสรณ์วัดระฆัง มาให้ชมด้วยนะครับไข่ปลาใหญ่ อันนี้ไข่ปลาใหญ่มาหนึ่งองค์นะครับ อ่าองค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูครับ อันนี้ไข่ปลาใหญ่นี่จะเป็นแบบที่สองนะครับไข่ปลาใหญ่แบบที่สองก็จะมีแบบ องค์นี้จะมีเนื้อเกินๆนะครับเนื้อซ้อนอยู่นะครับ แล้วก็ ใต้ฐานเออต้องบอกว่าใต้หน้าตักของท่านก็จะมีเนื้อเกินๆวิ่งอยู่นะครับ แล้วก็ใต้ฐานชั้นที่ ชั้นชั้นแรกนะครับด้านบนนะครับ ก็จะมีเนื้อเกินๆวิ่งอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น อนุสรณ์หนึ่งร้อยปีนะครับ ไข่ปลาใหญ่ องค์นี้ พระดีสะสมได้ เนื้อแท้อันนี้ผมรับนะอันนี้ผมรับนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนื้อครับ แล้วก็ มีเจดีย์หลวงปู่นาค วัดระฆัง องค์นี้เนื้อต้องบอกก่อนว่า ใกล้เคียงหรือคือคือถ้าเอา เอาเนื้อร้อยปีมาใส่กับเนื้อหลวงปู่นาคเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าจะดู เนื้ออนุสรณ์หนึ่งร้อยปี แบบขยับขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบปีจะเป็นแบบนี้ครับนี่จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้องค์นี้ฝนขอบนะครับนี่ องค์นี้ฝนขอบ นี่ครับอันนี้หลวงปู่นาค วัดระฆังนะครับนี่ฝนขอบนี่ครับ เนี่ยฝนขอบเลยนะ อืม อ่าด้านหน้าเนี่ยคือจะ คล้ายๆกับจะเป็นปฏิกิริยานะครับอันนี้คือจะเห็นเนื้อ องค์พระเนี่ย มีแบบคล้ายๆกับเนื้อ อ่าเนื้อพุนเนื้อพุนนะครับเนื้อพุน อ่าลองดูครับแต่ข้างหลังนี่แน่นปักนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้ อ่ามีพระดีนะก็คือเหมือนอันนี้โคราชนะครับโคราชเนี่ยมีพระดี น่าจะดีทั้งหมดน่ะ ผมเห็นเปิดมานี่แต่ว่า องค์ที่ผมสนใจนะองค์ที่ผมสนใจก็คือจะเป็น ร้อยปีแล้วก็หลวงปู่นาคนะครับ อ่าสองสององค์นี้ก่อนนะครับผม เอาสองสององค์นี้นะครับที่ที่ผมดูนะส่วนองค์อื่นเดี๋ยวผมจะไปดูให้อีกทีหนึ่งนะครับส่วนองค์ประมูลก็คือจะเป็นเก้าชั้นหลวงปู่นาคเหมือนกันวันนี้นะครับเก้าชั้นหลวงปู่นาคมาจากชลบุรีนะครับ มามาสี่องค์นะครับมาสี่องค์ นะครับนี่มาสี่องค์แต่ว่า ได้เก้าชั้นหนึ่งองค์ อันนี้ เอฟ ซี มาจาก โคราชเหมือนกันนะอันนี้โคราชเหมือนกันนะครับ อ่าอันอันนี้โคราชอันนี้โคราชอันนี้ก็โคราชนะครับแต่ว่าคนละที่ครับ อันนี้โคราช เอฟ ซี ท่านนี้มาเนี่ย คือ มีแนะนำให้สะสมอยู่แต่ว่าตัวผมมันยัง ยังไม่ได้รับเข้านะครับ อันนี้โคราชนะ ผมขอไปดูองค์ประมูลก่อนนะครับเก้าชั้นมาจากชลบุรีนะครับเป็นหลวงปู่นาคนะครับ เนื้อหลวงปู่นาควัดระฆัง องค์นี้เก้าชั้นต้องแจ้งก่อนครับ อ่าพระองค์นี้เนี่ยไปพร้อมตลับ ทองไมคอนนะครับผมใส่ตลับทองไมคอนไปให้ ราคาเริ่มคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ราคาปิดด่วนอยู่ที่หน้าโพสต์นะครับก็ สมฐานะท่านครับไม่ได้แรงมากนะครับ องค์นี้มีบิ่นนิดนึงด้านหลัง นะครับ บิ่นนิดนึงด้านหลังนะครับก็จะเห็นเนื้อแท้ของท่านนะครับอันนี้คือหลวงปู่นาควัดระฆังเก้าชั้นนะครับ อันนี้ผมให้ดูเนื้อตรงที่บิ่นก่อนครับ อ่านี่นะครับ เนื้อท่านจะเป็นเนื้อขาว เนื้อขาวมีมวลสาร คือจะเป็นเนื้อขาวแน่นๆนะครับเนื้อขาวแน่นๆอายุพระ ราวๆเกือบเจ็ดสิบปีนะครับอายุพระเกือบเจ็ดสิบปี นี่ผมให้ดูด้านข้างนิดนึงครับสำหรับคนที่ อ่าอยากจะ ดูแล้วก็อยากจะเก็บ สมเด็จสายวัดระฆังนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่นาคนะครับ เก้าชั้น นะครับเก้าชั้น วัดระฆัง นี่ด้านหน้าคือพระเป็นอ่าที่ผมบอกนะครับว่า ด้านหน้าจะมองเป็นเนื้อหนึบนะครับเนื้อหนึบ หนึบที่ว่าหนึบสายโรงงานก็ ดูไม่ยากนะครับดูดีๆนะครับอันนี้ก็ไว้เป็น เนื้อองค์ครูหลวงปู่นาคได้ครับ ด้านหน้าเนี่ยไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ คราบ ไขความเก่าคือจะเป็นสีออก อมเหลืองนิดๆนะครับ อ่าอมเหลืองนิดๆ อ่าก็มีตำหนิอยู่ตรงนี้ครับอ่าเห็นจะเห็นเนื้อด้านในขาวๆนะครับ โอเคนะครับอันนี้ ไปพร้อมตลับทองไมครอนนะครับ ส่วนอีกสามองค์ของ เอฟ ซี ชลบุรีนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เช่านะครับอันนี้ยังไม่ได้เช่า องค์นี้เป็นพระแท้แต่ ต่างวัดนะครับอันนี้ออกต่างวัด เป็นเกจินะครับ องค์นี้ก็สะสมคือมามาสามองค์เนี่ยไม่ชอบเฉพาะจันลอยองค์เดียวนอกนั้นเป็นพระ พระแท้ต่างวัดครับ สะสมได้สามองค์แต่ผมรับหนึ่งองค์นะครับจันลอย อ่า ก็ แยกออกดีกว่าครับ โอเค อันนี้ขอไปดูองค์ที่ อ่าขอขอไปดูองค์หนึ่งร้อยปีนะครับหนึ่งร้อยปีก่อนนะครับ อ่าองค์นี้ดูง่ายนะครับองค์นี้ดูง่ายร้อยปีนะครับเนื้อค่อนข้างจะ ต้องบอกว่า แกร่งเนื้อแกร่ง นะครับเนื้อแกร่ง ถ้าใครดูหนึ่งร้อยปี ก็ น่าจะดูเป็นกันเยอะอยู่ครับร้อยปีเพราะว่าร้อยปี หาหายากอยู่นะ ร้อยปีหายากอยู่นะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ฟันเฟืองเนี่ยเขาทำได้หมดแล้วนะผมต้องต้องบอกก่อนนะครับ ฟันเฟืองเนี่ย หลังๆมานี่โรงงานนี่พัฒนาครับ ทำได้หมดแล้ว อันนี้ไข่ปลาใหญ่นะครับเนื้อเหลือง นะครับเนื้อเหลืองแน่น เนื้อเหลืองแน่น ก็ ต้องบอกว่า อายุพระเนี่ยใกล้เคียงกับของหลวงปู่นาคมากนะครับ เนื้อหาถ้า ถ้านานๆไปก็คล้ายๆกับเนื้อหลวงปู่นาคนั่นแหละครับ แต่ร้อยปีนี้เขาค่อนข้างจะนิยมนะครับ ขอให้ แท้จะเป็นพิมพ์ไหนก็ตามนะครับ จะเป็นพิมพ์ไหนก็ตามเอาไว้คือคือ เอาเนื้อไว้เป็นเนื้อองค์ครูได้เพื่อที่จะหา พิมพ์ที่นิยมขึ้นไปอีกนะครับอย่าง เสียนตัว เอ เสียนตัว บี แล้วก็ เส้นได้ นะครับ อันนี้ไข่ปลาใหญ่ไข่ปลาใหญ่นี่ครับ อันนี้แบบที่สองนะครับแบบที่สอง ไข่ปลาก็จะอยู่ ต่ำกว่าฐานชั้นบนนิดนึงนะครับเนี่ย จะอยู่ต่ำกว่าฐานชั้นบนนิดนึงนะครับไข่ปลาค่อนข้างจะใหญ่เม็ดเม็ดใหญ่นะครับ เนี่ยอยู่ต่ำกว่าฐานนิดนึงครับเนี่ย อันนี้เป็นแบบที่สองนะครับเป็น แบบหนึ่งแบบสองแบบสามแบบสี่อ่าค่อยไปแยกอีกทีครับค่อยไปแยกแบบอีกทีหนึ่ง เอาเนื้อให้ให้ได้ก่อนนะครับเอาเนื้อให้ได้ก่อน อันนี้เนื้อก็จะมีเนื้อเกินตรงใบหน้าของท่านนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเกินตรง ใต้หน้าตักแล้วก็ฐานชั้นบนนะครับ โอเคอันนี้อันนี้ผมรับนะร้อยปีวัดระฆัง นะครับ สองห้าหนึ่งห้าไข่ปลาใหญ่แบบที่สองนะครับ อ่ะแล้วก็องค์นี้ครับ อันนี้ผมจะให้ดู อ่ะอยู่กับไก่ครับวันนี้ อัดคลิปอยู่หลังบ้านครับ นี่ครับถ้า คือต้องบอกก่อนว่าหลวงปู่นาคนะครับหลวงปู่นาควัดระฆัง เนื้อสายวัดระฆัง มีไม่กี่แบบครับมีไม่กี่แบบ อยู่ที่ว่าการการใช้ของท่านนะครับอยู่ที่ว่าการใช้งาน ของ คนที่นำไปใช้นะครับบางคนเนี่ย นำไปเก็บ นำไปสะสมแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย นะครับ อันนี้คือฝนขอบนี่นี่คือฝนขอบของพระนะครับ เนื้อท่านจะแน่นปักเลยนะ นี่ครับ มวลสารโอ้เม็ดดำเม็ดแดงนี่ เห็นเยอะนะครับ อ่าด้านหน้านะครับอันนี้คือด้านหน้าจริงๆนี่นี่ถ้าผิวถ้าถ้าผิวของท่านเลยโดยตรงคือจะผิวข้างๆใบหน้า ผิวท่านจะผิวผิวเดิมของท่านคือจะเหมือนข้างๆใบหน้าเนี่ยครับ เดี๋ยวนะ โอเคอ่าอันนี้ชัดแล้วชัดแล้วครับ อันนี้ผิวเดิมของท่านนะครับ อันนี้ก็จะมีคล้ายๆกับการการใช้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานนะครับ เนี่ยเหมือนด้านหน้าเนี่ยเหมือนแบบ เป็นฟูๆเนาะแต่จริงๆแล้ว เนื้อท่านแน่นนะครับไม่ฟูนะครับ เนื้อท่านแน่นไม่ฟู องค์นี้ผมรับนะครับองค์นี้ผมรับเข้านะครับ ดูธรรมชาติการฝนขอบอะไรเนี่ยโห ก็น่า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 เก็บน่าเก็บนะครับอันนี้ผมเก็บนะครับอันนี้ผมรับผมรับ ครับสวัสดีครับ โอเคครับเมื่อกี้รับสายขอตัดไปมาส่งของเรื่อยๆครับมาส่งของที่โคราชสีคิ้วนี้มาตลอดครับช่วงนี้ ก็ขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ส่งพระมา อ่าให้ แบ่งปันนะครับแบ่งปัน อันนี้ผมขอไปดูองค์อื่นๆของ เอฟ ซี โคราชอีกท่านหนึ่งนะครับอันนี้เป็นปกโพนะครับอันนี้ก็เป็นพระแท้เหมือนกันนะครับ เป็นพระแท้เหมือนกันอันนี้โพแปด นะครับโพแปดเนื้อสมเด็จ อันนี้สะสมได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นปู่นาคเหมือนกันนะครับ ฐานแซม องค์นี้นะครับฐานแซม อันนี้ หกชั้น อันนี้ก็เป็นปู่นาคเหมือนกันครับอันนี้เนื้อปู่นาคนะครับ อันนี้สะสมได้ครับสะสมได้ อันนี้ก็ เป็นพิมพ์เทวดา ท่านนี้เก็บดีนะเก็บผ้าดีครับ นี่สะสมได้ครับสะสมได้ อ่ะเป็น เอฟ ซี คนเดียวกันครับที่ส่งหลวงปู่โต๊ะนะปกโพหลวงปู่โต๊ะมานะครับอันนี้ส่งเพิ่มเติมมานะครับผมก็รับสององค์นะครับ ส่วนปกโพหลวงปู่โต๊ะ อ่าก็ ยังยังยังอยู่ครับยังอยู่ยังไม่ได้แบ่งไปไหนนะครับ อันนี้ผมขอดู ของ เอฟ ซี โคราชอีกท่านหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้อันนี้เป็นยุคหลังนะครับอันนี้เป็นยุคหลัง อันนี้ไม่ไม่ดีครับอันนี้ไม่ดีนะครับเนื้อส้มๆเนี่ย เจ ดี เนี่ย อันนี้ก็เนื้อไม่ดีครับ เนื้อไม่ดี ของ เอฟ ซี ต้องบอกว่า ไม่ค่อยดีครับ <laughs> พระเก็บไม่ไม่ค่อยโอเคครับเหมือน เหมือนกับที่ผมหาพระสมัยก่อนนี่นะครับเก็บพระสมัยก่อนนี่แหละ แรกๆเราดูเหมือน ดีนะก็คือส่งมาให้ดูเนี่ยจะได้รู้ว่า แบบไหนที่ผมเล่นนะครับแบบไหนที่ผมเล่นอันนี้ผมปล่อยผ่าน เจ็ดชั้นเนื้อขาวๆนี่ปล่อยผ่านเลยนะครับปล่อยผ่านเลย อันนี้ไม่เก่านะ อันนี้ไม่ไม่ใช่เนื้อสมเด็จนะครับ อันนี้คือ พระที่เขาทำเก่าขึ้นมานะครับ เนื้อไม่เก่านะครับ มองเห็นไหมครับน่าจะเห็นอยู่นะ อันนี้มองผิวเผินเหมือนหลวงปู่นาคนะครับแต่เนื้อ ไม่ใช่เนื้อหลวงปู่นาคเลยนะครับ องค์นี้ไม่ไม่ไม่ใช่เนื้อหลวงปู่นาคครับ หลวงปู่ภูอันนี้สายโรงงานนะครับ ไกเซอร์พระใหม่ พระใหม่เลยครับใหม่ไม่แท้นะ ใหม่ทำนะครับ หลวงปู่เผือกก็ไม่ใช่ ขุนอินประมูลอ่างทอง นะครับ สะสมได้ครับอันนี้ขุนอินประมูลผมไม่สะสมนะ โอเคนะครับ อันนี้บางขุนพรหมไม่ลงกุ บางขุนพรหมไม่ลงกุ คล้ายๆกันครับสามองค์อันนี้ผมผ่านก่อนนะครับผ่านก่อน ยังไม่ใช่เนื้อหาแบบที่เล่นนะครับ ขาวๆวางก่อนครับไม่ใช่ขาวพระเนื้อขาวที่เป็นพระสายอนุสรณ์ ของบางขุนพรหม ไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้เนื้อขาวที่ไม่มีมวลสารเลยนะครับ เจดีย์เล็กนะครับ แบบนี้ไม่ใช่นะเจดีย์เล็กแบบนี้ไม่ใช่ คือพิมพ์มาดูผิวเผิน อาจจะ คล้ายกันนะครับแต่เนื้อไม่ใช่นะครับดูดีๆนะครับ เนื้อคนละแบบกับที่ผมเล่นเลยนะ อันนี้ผมให้ เอฟ ซี กลับไปเป็นแบบ เอาไว้ไปเป็นองค์ครูครับอันไหนที่มีอยู่แล้วนะครับแบบเดียวกันแบบเดียวกันนะครับ ถ้าไปเจอที่ไหนแล้วแบบที่ เห็นผ่านตาหรือว่าแบบที่สะสมอยู่เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยคือแนะนำว่าผ่านได้คือผ่านเลยนะครับ อันนี้อัดคลิปอยู่ฝนจะลงอีกแล้วนะครับ นี่ผมอัดคลิปตอน เที่ยงนะครับอัดคลิปตอนเที่ยงอยู่สีคิ้วนะครับ ส่งพระก็ส่งมาที่ โคราชนะครับใครไม่มีที่อยู่ก็ขอได้ขอได้ตลอดนะครับ พระที่มีอยู่แล้วนะครับอยากจะส่งมาให้ชมส่งมาได้นะครับ องค์ไหนที่ผมไปได้ผมจะแจ้งราคาไปนะครับ องค์ไหนที่ผมไปได้ผมจะแจ้งราคาไป องค์ไหนที่ไปไม่ได้ผมก็จะลงคลิปแล้วก็จะ ถ่ายรูปนะผมจะถ่ายรูปของเจ้าของพระไว้ ให้เจ้าของพระเนี่ย ดูเพิ่มเติมนะครับว่าองค์ไหนที่เป็นเกจิองค์ไหนที่เป็นสายโรงงานที่ทำขึ้นมานะครับ ขอบคุณครับ